โห ถ้าพูดในเรื่องของตานะคะ บอกเลยว่าปัญหารอบดวงตาเนี่ยมีปัญหาเยอะมากๆเลยนะคะ แนะนำว่าให้หมอประเมินให้จะดีกว่าค่ะ มาฟังกันคร่าวๆเลยนะคะ ว่าปัญหาบริเวณแค่หนังตาของเราที่เราจะทำตาสองชั้นเนี่ยมันมีวิธีแก้ไขที่แตกต่างกันยังไงบ้างบางคนเนี่ยเป็นสาวหมวยนะคะ อยากจะมีตาสองชั้น กลุ่มนี้ธรรมดาเบสิกพื้นฐาน เราก็ทำตาสองชั้นปกติแบบแผลเล็กแบบนี้ได้นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะต้องไม่มีหนังตาที่มันพับลงมา หรือว่ามันมาบังในส่วนของการมองเห็นของเรานะคะ ซึ่งที่หมอเนี่ยจะเลือกใช้เป็นแบบแผลเล็ก เนื่องจากว่าเวลาคนไข้ขยี้ตาปมชั้นตาจะได้ไม่หลุดนะคะ ชั้นตาจะได้อยู่ได้นานๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อายุเยอะหน่อย มีอาจจะมีตาสองชั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของหนังตาเนี่ยมันตกลงมาแล้วมันลงมาบัง อาจจะทำให้ขนตามันทิ่มเข้าตานะคะ กรณีแบบนี้เราก็เลือกใช้การผ่าตัดเป็นแบบแผลยาวค่ะ แผลยาวก็จะเปิดตั้งแต่ตรงบริเวณช่วงใกล้ๆหัวตาเราเนาะ ยาวลงมาตัดหนังตาส่วนเกินออกไป ทริคเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของหางตาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอายุยังไม่เยอะมากนะคะ หางตามันเปิดดีไม่ได้หย่อนลงมามากก็เปิดยาวธรรมดาได้นะคะ ก็ตัดเป็นแบบเหมือนสระอิแบบนี้ก็จะได้ชั้นตาที่ลึกแล้วก็ชั้นตาที่ชัดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหางตามันตกลงมาค่อนข้างเยอะ ก็จะมีเทคนิคพิเศษในการเปิดแบบหางหงส์ทำให้หางตามันดูเปิดกว้างมากขึ้น ชั้นตาไม่ดูตกลงตาจะได้ดูไม่เศร้ามากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดในเรื่องของการทำแบบแผลยาวค่ะ ถัดมาถ้าเกิดว่ามีปัญหาว่าตามันลึกตามันโบ ดูแบบง่วงนอนดูตาปรือเนี่ยอย่างหมอเนี่ยก็เคยเป็นมาก่อนนะคะว่าเขาทักมาเลยค่ะว่าอุ้ยตาปรือกรณีแบบนี้นะคะ มีได้สองข้อค่ะ หนึ่ง เบ้าตามันลึกมันโหลมันดูโทรมอาจจะมีชั้นตาหลายๆชั้นยิบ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 ไล่ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีชั้นตาเป็นคอนโดแบบนี้นะคะ ก็คือไขมันตรงบริเวณหนังตาของเรามันหายไปค่ะ ต้องย้ายไขมันมาใส่นะคะ อาจจะย้ายจากบริเวณตาของเราเองเนี่ยย้ายเข้ามาให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง หรือถ้าเกิดว่ามันโหลมากๆมันหายมากๆก็อาจจะต้องเอาบริเวณไขมันหน้าท้องของเราเอามาใส่ค่ะ ชิ้นไม่ใหญ่มากเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้เป็นการฉีดไขมันเข้าไปค่ะ เพราะว่ามันอาจจะหายไปเร็วกว่าเวลาที่เราเอาไขมันแบบก้อนมาใช้นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าตาปรือเรายังอยู่ในหัวข้อของคนที่ตาปรืออยู่นะคะ ชั้นตาไม่ได้เป็นคอนโด แต่ว่าลูกตาของเราเนี่ยมันมองเห็นตาดำได้ไม่ครบวงดี มันอาจจะลงมาบังค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้นะคะ เราไปส่องกระจกดูเลยค่ะ ตาดำเราเป็นยังไงนะ ไอ้ที่ว่าบังมันเป็นยังไง โดยปกติแล้วหนังตาเราเนี่ยมันจะบังตรงบริเวณขอบด้านบนของตาดำเราแค่ประมาณหนึ่งมิลโดยประมาณไม่เกินสองมิล ถ้าเกิดว่ามันลงมามากกว่านั้น แสดงว่าเราอยู่ในกลุ่มของคนที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนั่นเองค่ะ ในกรณีแบบนี้ก็สามารถผ่าตัดแก้ไขทำให้มันเปิดกว้างขึ้น ทำให้เห็นลูกตาดำของเราชัดขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ขนาดไล่มาเนี่ยหูเริ่มคอแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ปัญหาถัดไปกันอีกนะคะ ยังไม่จบเลยในเรื่องของตานะคะ ถัดมาก็คือหัวตาค่ะ ถ้าเกิดว่าตาของเรามันสั้นๆ มันดูป้อมๆ อยากให้ตาเรียว อยากให้มันดูเป็นทรงแอลมอนด์ ทำยังไงได้บ้าง เขาเรียกว่าการเปิดหัวตา แล้วก็การเปิดหางตาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการทำตาสองชั้น เยอะมากเลยถูกไหมคะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอยากทำตาสองชั้น อันดับแรกไม่ต้องรีบไปดูค่ะ ไม่ต้องรีบไปดูรีวิว ให้หมอประเมินก่อนเลยค่ะ ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาแบบไหน